มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เที่ยวไทยคนละครึ่งปรับเงื่อนไขใหม่เหลือ ห้าแสนสิทธิ์ ใช้ได้มากสุด ห้า สิทธิ์ต่อคน ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ความคืบหน้าโครงการเที่ยวคนละครึ่ง ที่รัฐบาลจะใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศให้กับประชาชนนั้น คาดการณ์ว่าจะสามารถนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โดยกำหนดจำนวนสิทธิ์ไว้ที่ ห้าแสน สิทธิ์ค่ะ ลดลงจากเดิมที่ตั้งไว้ หนึ่ง ล้านสิทธิ์ เนื่องจากงบประมาณที่วางแผนไว้นั้น ในดำเนินโครงการ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ถูกเกลี่ยไปใช้กับโครงการกระตุ้นตลาดต่างประเทศในส่วนของการสนับสนุน ทางเที่ยวบินประจำแล้วก็เที่ยวบินเช่าเหมาลำ ทำให้ต้องปรับลดจำนวนสิทธิ์ลง สำหรับรูปแบบการกำหนดโครงการเที่ยวคนละครึ่งจำนวนนี้ ขณะนี้ทำไว้สองแบบได้แก่ หนึ่ง รัฐบาลสนับสนุนแบ่งเป็นเที่ยวเมืองหลัก รัฐบาลสมทบให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่ายเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เที่ยวเมืองรองเป็นเมืองน่าเที่ยว รัฐบาลสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ สอง แยกการใช้เดินทางเที่ยววันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ รัฐบาลสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากเที่ยววันเสาร์หรืออาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์รัฐบาลสมทบให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่ายเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยกำหนดจำนวนสิทธิ์ที่ใช้อยู่ ห้า สิทธิ์จำนวนนะคะ หรือต่อคนใช้จ่ายโรงแรมที่พักสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืน รวมถึงมีคูปองที่เช่าใช้ในร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก ร้านโอท็อป แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ ส่วนมูลค่าจะอยู่ที่เท่าใดต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ